สบายดีเด้อพี่น้อง มื้อนี้เฮามาเป็นคุณครูนะคะ สอนรถให้คุณแซน สอนก็ในหมู่บ้าน หมู่บ้านชื่อหมู่บ้านอะไรคะนี่
บ้านปะเหล็ก
บ้านปะเหล็กนะคะ พี่น้อง ไอ้เผ่าบรู เผ่าตรีนะคะ พี่น้อง เว้าเพิ่นสิเว้าภาษาส่วยนะคะ พี่น้อง ทางบ้านอ้ายเพิ่นนั่นเอง บ้านปะเหล็ก บ้านปะเหล็ก ระวังแต่ตะเลีย ตะแกง งัวกับควาย เห็นบอกผู้เพิ่นขับเก่งก็ให้เพิ่นไปก่อน เฮาก็ค่อยไปล่ะ
คนน่าสบายชิวๆ ที่คน
เออ ก็ซิวอยู่ แต่ว่าก็อย่าทันฟ้าวว่าซิว อันนั้นนี่ตะเว็นกำลังออกพี่น้อง ตอนนี้กำลัง 6 โมงครึ่งนะคะ 6 โมงครึ่ง เหยียบแก้วเด้อ โอ้ย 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 เห็นอยู่บ่ล่ะ แก้วบ่คือพลาสติก ถ้ามันแสบตาก็เอาอันนี้ลง อันที่กัน เห็นไหมนี่ ถ้ามันแสบตาก็เอาที่กันแสงลง ใบขับโคงขับขี่ใส่ข้างบนนั้นได้ ระวังรถนะข้างหน้า นี่พี่น้อง ทางแดงๆ จังซี้นะ อันนี้คือสัญจรไปทางเขื่อน เขาเอิ้นเขื่อนหยังเกาะ เขาเรียกว่าเขื่อนอะไรที่เราจะไปนี่
ฝายสะโขง
ฝายนะคะ พี่น้อง ฝายสะโขง เป็นอ่างเก็บน้ำ นี่พี่น้องทางบ้านอ้ายเพิ่นนี่ บ้านอ้าย ฝายสะโขง
คอยเห็นรถเอาบ่ได้ก็มาเห็นอยู่นี่นะ
เออ กลับมาเรียน มันเป็นสถานที่กว้างขวาง
เดินมาเห็นเอาบ่ได้ก็กรีด
นะ รถโรงเรียนเพิ่นพุ้นนะ รถโรงเรียน หรูหรา อะ หรูหราสำหรับบ้านเพิ่นละ เฮาก็หรูหรานำเพิ่นเนาะ ขี้ฝุ่นซื่อๆ นี่แหละ แต่ว่าอย่างอื่นเห็นบ่ รถเก๋งเขาเจ้าก็มี นี่เห็นบ่ อย่างผู้เพิ่นมีรถมีเรือ พอได้ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานเด้ นี่ เปลี่ยนเกียร์ในทีละพอ ขึ้นเป็นเนิน บ่แม่นว่าสิลากเกียร์มาแต่โดน นี่คืออ่างเก็บน้ำนะคะพี่น้อง เหยียบคลัตช์ให้จำเปลี่ยนเกียร์แล้วก็ถกคลัตช์นะคะ
ถกเลยบ่
จ้ะ ถ้าคุณยังลากอยู่มันก็ดังอืดอืด
มันรถคืออะไรนะ
ไม่ได้ คุณต้องพยายาม
ป้ามันคือสาดตะเกียนี่
เอามันก็สาดตอนนอนมันเกียร์ 2 คือเกียร์ 3 นี่ โอเค
เกียร์ 3
เออ เกียร์ 3 มึงเด้อพี่น้อง เดี๋ยวคุมลูกศิษย์ก่อน
พี่ก้อยตัวเนี้ยว่าย่านเวลาลงนะมันเกนะ
ชะลอสิ คุณชะลอ ชะลอให้มันอยู่ข้างหน้าก่อน เอาพี่น้อง
มันสาดเองนะนี่
ดีค่ะพี่น้อง เห็นบ่ คุณทราย เดินหน้าโอเคแล้วค่ะพี่น้อง ยังตั้งแต่แบบว่า ถอยหลัง ถอยเข้าซอง แล้วก็การชะลอรถ เวลาจะเลี้ยว ถอยหลังอย่างนี้ค่ะพี่น้อง ยังบ่ทันคล่องแคล่วปานใด ถอยหลังนะ เอาดาก
ไปอีกหน่อยหนึ่ง เพราะมันยังบ่ได้ยิน เราต้อง
นี่
ลงไป
เดี๋ยวรถกระตุกแล้วนะนี่ เหยียบคลัตช์ไว้ เดี๋ยวรถกระตุกแล้วนี่ นี่พี่น้อง เอากันว่างสันนี่จนว่าหลายรอบ
น้ำมันจนสิเบิด
น้ำมันจนครึ่งถังละ
เติมเงินในไซต์เติมน้ำมันมาเนี่ย
น้ำมันครึ่งถังแล้วยังไม่ชินอีก อะไรกันเนี่ยฮะ ต้องพยายามอย่าเหยียบตรงนี้มาก ดินมันพังลง ต้องอยู่ในระดับ ขับรถต้องกะให้ได้ พี่น้อง
เรือไปเลย เอาใส่อันเด็กว่ะ
ฮะ
เอาใส่เกียร์ 2 ว่ะ มันเลื่อนไปนี่นะ
มันอืดแล้วก็ต้องใส่เกียร์ 2 ผ่อนรถแล้วก็ปลดเกียร์ ครูกับนักเรียน เอากันเกือบตาย นักเรียนกับหัวแข็งพี่น้อง การลงนี่เราอย่าลงเร็วนะ เราแตะเบรกด้วยนะ คุณนะแบะก็หยอกกัน เออ แตะเบรกด้วย เออ มานี่ มานี่ เออ ได้ ค่อยๆ
เจ็บแต่บีแข้ง โอ้ย เหยียบคลัตช์ เหยียบเบรก เหยียบเบรก เหยียบเร่ง โอ้ย
เจ็บบีแข้งสิ เพราะว่าคุณยังไม่ชิน ถ้าคุณรู้จัก เราชินแล้ว เราเป็นแล้ว เราก็รู้จักรีแลกซ์ เราก็รู้จักแบบว่าผ่อนคลายนะ เข้าใจใช่ไหมคำว่ารีแลกซ์ ผ่อนคลาย คือว่าเราก็ไม่ได้เกร็ง บ่เกร็งปานใดน่ะนะ นี่ไง เราสิขอไปนำ
โอ้ย ย่าน
<laughs> เออ บ่ให้ไปนำอีก ย่านอีก เออ
เพราะว่าส่วนหลายลาวสูง ลาวสูงเขามักเล่นของที่บ่ดี
เออ
ก็ยังอยู่ว่ามันก็บ่ได้มีทั่วไปเบิดผู้คนมันต้องเป็นเบิด มันก็เป็นแต่บางส่วน แต่เฮาก็ป้องตัวเองไว้ เพราะว่าย้าน นั่นคำว่าย้านนะ
ครับ เข้าใจครับ เข้าใจคำว่าย้าน ย้านก็คือย้าน นี่พี่น้อง
ยังไม่เห็นรถยาพี่โบดถ่ายหนักตลอดเลย
เนี่ย ส่วนตัวละ
ย้านจนโปดขี้
เออ โอ้ยเนาะ
ถ้าตามมันนี่แบบว่าสินกว่าอยู่นะ มันแคบ มันสิเป็นยาก หลบไปหลบมามันยากกว่า
อันแคบน่ะ เป็นเร็ว เพราะว่าถ้าเราขับจริงแล้วเราขับในที่กว้างๆ ใช่ไหม แต่อีตอนที่เฮาเฮียนน่ะ เฮาเฮียนในที่แคบๆ น่ะ เฮาสิได้กะถืก เฮาสิได้ฮู้ปริมาณของเฮาว่า เฮาสิถอยแบบใด เฮาสิเดินหน้าแบบใด แล้วเฮาสิออกโตรถแบบใด ถ้าเกิดเฮามาเรียนในที่กว้างๆ บัดที่เฮามาเจอที่แคบๆ เราจะไปเป็นได้ยังไงคราวนี้ การที่เราเรียนที่แคบๆ พี่ก้อยเป็นอยู่ในกรุงเทพฯ เลยนะ วิภาวดี 42 เลยนะ ออกจากบ้านคือเข้าบ้านไม่ได้ เพราะว่ารถข้างหลังเขาบีบแตรไล่ แล้วก็ออกถนนใหญ่ไปเลย จนไอ้ซอยคุณหญิง แล้วก็โค้งมาวิภาวดี 42 ไปวนรถ วนเป็นวงเวียน เพราะว่าหยัง เพราะว่ารถมันไปเรื่อยๆ เลย มันไปเรื่อยๆ จะชิดริมหนทาง สิเปลี่ยนคนขับก็เปลี่ยนบ่ได้ เขาบีบแตรไล่ เพราะว่าไอ้นี่นะ ไอ้ป้ายรถเมล์ ไปเหยียบเส้นรถเมล์ ก็ต้องไปเรื่อยๆ ก็เลยเป็นอัตโนมัติ
ไปอย่างเดียว
เดินหน้าอย่างเดียว
บ่ไปถอยไปหยัง
ถอยไม่ได้เลย เพราะว่าในกรุงเทพฯ รถมันเยอะ
มันจะไปถอยไปเลี้ยว มีแต่ไปหน้าก็ไปเลี้ยว
ไปหน้าอย่างเดียว ถ้าเกิดเลี้ยวก็คือเลี้ยวใต้สะพาน ใต้ทางด่วน ใต้สะพาน คือมันก็เลยเป็นอัตโนมัติขึ้นมา บัดนี้พอมาขับจริง มาขับอยู่อุบล เอ้า รถก็ไม่มี ถนนก็โล่งก็ว่าง มันก็เลยกลายเป็นประสบการณ์ คือว่าเอาประสบการณ์ตรงนั้นมาใช้ที่บ้านเรา เฮาก็เลยกลายปิดรถไว เพราะว่าเฮามีประสบการณ์จากที่แคบๆ ถ้าเกิดเฮามาเรียนอยู่ที่กว้างๆ เฮาเข้าในเมือง เฮาสิเข้าได้ บัดนี้มันแคบ มันก็จั่งซี้ล่ะ การขับรถขับเรือ
เออ ต้อง
อย่าเพิ่งไปแต่ง จับไอ้ตรงนั้นบายตรงนี้ เอาให้คล่องก่อน เฮาปรับแว่นนี่ ปรับแว่นให้มันเข้า
ต้องยื่นคอเบิ่ง
เอ้า แล้วอันนั้นได้หรือเปล่าล่ะ
ฮะ ได้
ปรับได้แล้วบ่
ได้
อ๋อ อันนี้ที่นาเขานี่แม่นบ่นี่
แม่น
คราวนี้ก็ส่งสัญญาณไฟสิ ส่งสัญญาณไฟ เนี่ยพี่น้อง คุ้มกันนี่บ่ น้ำ เพิ่นก็สิส่งน้ำมา เข้าโค้งนี่คุณชะลอด้วยนะ แตะเบรกชะลอด้วย ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆ แล้วจะไปเข้าโค้ง นี่เห็นไหม มีรถมา นี่มันน้ำเต็ม คือคลองส่งน้ำด้วยนี่พี่น้อง คุณก็อยู่ของคุณอันนี้แหละ ถ้าคุณไม่มั่นใจ คุณก็ชะลอแล้วก็แตะเบรกจอด มีคลองส่งน้ำเต็ม
อ๋อ ปล่อยน้ำอยู่เนี่ย ซ่อมมาเล่นกับขับรถเขาเลย
เออ
คู่มือบ่ใช่
ตัวนี้บ่ที่พอดีว่าอันเขาเจ้ารถจอบีเด็กน้อยแล้วเด็กน้อยถิ่มลงนี่
แม่นติบ่
เออ คลองน้ำ มีรถจับเด็กน้อยเพิ่นว่า นี่เขาก็เฮ็ดสวนเกษตรค่ะพี่น้อง มีน้ำเฮ็ดไร่เฮ็ดนา ปลูกผักปลูกหญ้า เพราะว่ามีน้ำตลอดปีนะ คลองส่งน้ำก็ได้จ่ายค่าน้ำ เพื่อสิได้เฮ็ดสวนเกษตร อันนี้เขาปลูกอะไรคุณแฟน กะหล่ำเหรอ ขาวๆ นี่
เจอหมากแตง
อ๋อ ว่ามันปลูกกะหล่ำ หมากแตงค่ะพี่น้อง หมากแตง พุ้นทางพุ้นเป็นเฮ็ดนาเด้พี่น้อง เขียวงาม โอเคจ้ะพี่น้อง มาดูแตงโมปิดใหม่ๆ เลย อันนี้ก็แตงโมนะนี่นะ ปลูกไว้นี่ ปลูกไว้ปิดไว้นี่ แตงโม กะลงสิเอาลงส่งตลาด มาอยู่นาอ้ายของเป้นะพี่น้อง พี่น้องอาจจะเคยเห็นอยู่ในคลิปเนาะ อยู่นาอ้าย พาเพิ่นมา พาเป้มาเรียนขับรถ แล้วก็เลยได้มาแวะอ้าย นี่พี่น้องนา นี่คือนาอยู่เถียงนี่ ทำสวนเกษตรตลอดเลย เพราะว่าเขามีน้ำส่ง ส่งมาจากน้ำคลองนะคะพี่น้อง น้องก็ว่ามาสิมาซอยอ้ายเด้นี่ มาแม่ มาเอาบักแตงนี่ไปขึ้นรถนี่ มาปานใดก็เอา เอาตัวเจ้าของปลูกบ่เป็น
ไปบ้านดิ
อ้าย
เออ เอาไปส่ง
เฮ็ดเวียก บ่สบาย 4 มื้อแล้วบ่ได้เอาบักโม่ไปส่งว่าซั่น โอเคค่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อ บ๊ายบายก่อนคุณแฟน
สวัสดีครับ